สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ STARUPDATE ทุกท่านนะครับผม
อ่าสำหรับปีใหม่นี้ถ้าให้เลือกคนละหนึ่งเมนูสำหรับฉลองปีใหม่อยากเลือกเป็นเมนูอะไรเพราะอะไร
หุยตะกี้นึกถึงไอ้นี่เลยอะนึกถึงยำ
<laughs> อะไร
<laughs> เพราะว่าผมชอบกินยำมากแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการแบบจุดปีใหม่ ให้แบบว่าด้วยความแซ่บความซ่าปีหน้ามันจะได้มีแต่ความแบบเผ็ดมัน
อ
มันจะได้แบบไม่น่าเบื่อมีแต่สีสันอะไรอย่างเงี้ย
ื ม น้ำลายไหลเลย
ใช่น้ำลายไหลเลยพูดไปก็
อืม
<laughs>
ของกังกังคิดถึงบิงซูเมื่อกี้ว่าปีใหม่อากาศเย็นๆได้กินเหมือนน้ำแข็งกินหิเหมือนได้กินหิมะปะ
อืม อ่าใช่เป็น festive
ใช่อะไรอย่างเงี้ยกินเย็นๆอะไรครับ
แล้วถ้าให้เลือกให้กันและกันล่ะคะ
เลือกให้กันละกัน
ยำ <laughs>
<laughs> เลือกยำเหรอผมเลือกเลือกเลือกอะไรให้กังเลือกแซลมอนละกันครับเพราะว่ากังเขาชอบ
แซลมอน
เพราะว่าเวลาชวนไปกินจะมีกังเขาจะแบบว่ากินคลีนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แต่เวลาที่ตัดสินใจเลือกว่าจะอยากกินอะไรก็จะมีแซลมอนขึ้นมาหลักๆ ก็เลยคิดว่าเออพาไปกินแซลมอนดีกว่าทางนั้น
ใจไหม
ถูกใจมาก
เออแล้วทำไมเลือกยำให้เขา
เพราะว่าเขาเป็นคนชอบกินเลยชอบกินแบบอะไรแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบกินยำ ชอบกินเผ็ดๆ แต่เขาจะชอบห้ามไม่ให้กิน เพราะว่าเขาไม่ถ้าผมไปกินอ่ะเขาต้องกินด้วยเขาก็จะบอกว่าไม่เอาไม่อยากกินอะไร
อ๋อนึกว่าแบบแซ่บแซ่บก็เลยอยากกินยำนี้
ผมเป็นคนน่ารักใสๆ
แล้วถ้าให้เลือกให้แฟนคลับล่ะคะสำหรับปีใหม่นี้อยาก
เลือกให้แฟนคลับเหรอครับ
อืม
เฮ้ยตะกี้นึกถึงอะไรอ่ะนึกถึงปีโป้
อะไร
<laughs> ก็คือนึกถึงแต่ของที่ตัวเองชอบกิน เพราะเลือกปีโป้เพราะว่าเป็นแบบเยลลี่ ปีหน้ามันจะมีความแบบนุ่มนิ่มน่ารักหวานๆอะไรอย่างนี้
อืมของกลางเป็นบลูเบอร์รี่ชีสพาย
อ่าขายของวะเนี่ย
ไม่ <laughs>
<laughs> ขายของวะเนี่ย
แต่ตอนนี้พ่อค้าไม่ขายนะ
พอขาปิด
คือมันมีความเป็นพาย มีความเป็นแบบ festival อะไรอย่างเงี้ย คือเทศกาลก็จะกินพายกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ก็เลยนึกถึงอันนี้ขึ้นมา
ใช่ ดี
งั้นให้อวยพรอวยพรปีใหม่ให้กันและกันนิดนึง
ให้กันละกัน
ครับผม อวยพรปีใหม่ให้กันและกัน ก็สุขสันต์ปีใหม่ล่วงหน้านะครับ กันพงษ์
<laughs>
<laughs> พนมมือเหมือนญาติผู้ใหญ่ปะก็จริง ๆ ก็เราก็ทำงานด้วยกันตลอดอยู่แล้ว ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับเราทั้งคู่เลยละกันครับ
ใช่เลย เหมือนกันครับ
<laughs> มากกว่านี้ไหมมากกว่านี้
เป็นปีที่ดี เป็นปีที่
สุขภาพ
สุขภาพแข็งแรง
อ่า
ทุกอย่างดีไปหมดราบรื่น
เงินเงินเงินได้ไหม
เงินทองไหลมาเทมา
ดีมาก
ครับผม
อวยพรปีใหม่ให้เป็นแฟนนิดนึง
อืม
ครับผมก็แฟนๆ STARUPDATE ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ มีแต่เงินทองไหลมาเทมา มีความสุขเข้ามาเยอะๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะครับ รวมถึงก็ฝากรอติดตามซีรีส์ของพวกเราใช่ด้วยนะครับ
ผลงานของพวกเราได้
ว่าจะเป็นยังไง รับรองว่าน่าจะเป็นของขวัญปีใหม่อีกอย่างหนึ่งได้เลย
ถูกต้อง
ครับผม
ครับผม